สวัสดีครับกับผมนายอานันท์ ปัญโญ นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รหัสนักศึกษา ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม นะครับ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อโครงงานที่ชื่อว่าแอปพลิเคชันเพื่อการเล่นดนตรีเป็นกลุ่มผ่านเครือข่ายนะครับ โดยโครงงานที่ได้ทำนะครับ อันเนื่องมาจากที่ว่าแอปพลิเคชันการเล่นดนตรีส่วนใหญ่ในท้องตลาดนั้น เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการเล่นโดยคนเดียว ซึ่งเราคำนึงถึงว่าถ้าหากนำมาเล่นรวมกันเป็นกลุ่มแล้วจะมีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ โดยแอปพลิเคชันทั่วไปนั้นเมื่อเล่นคนเดียวนั้น ก็จะ ต้องเอามานั่งเล่นรวมกัน ซึ่งจะมีปัญหาเรื่องการจัดการเสียงนะครับ เพราะแต่ละเครื่องจะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงดนตรี ซึ่งหากเรา นำมาเล่นก็จะไม่ได้ยินเสียงผู้อื่น โดยชัดนัก และถูกจำกัดบริเวณการเล่นอยู่ในเฉพาะส่วนที่เสียงไปถึงเท่านั้น ดังนั้นโครงการนี้จึงได้จัดทำแอปพลิเคชันที่สามารถทำให้อุปกรณ์บนระบบปฏิบัติการ Android สามารถทำการเล่นดนตรีร่วมกันได้ บนเครือข่ายนะครับ โดยจะมีการสร้างกลุ่มกันภายในเครือข่าย เพื่อให้แต่ละเครื่องเชื่อมต่อกันเป็นกลุ่ม แล้วก็ทำการเล่นร่วมกันนะครับ โดยจะแบ่งการทำงานเป็นเซิร์ฟเวอร์เพื่อจัดการข้อมูลที่แต่ละเครื่องส่งเข้ามานะครับ โดยจะให้เครื่องแต่ละเครื่องเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง เมื่อมีการเล่นก็จะส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์และให้เซิร์ฟเวอร์ส่งต่อข้อมูลไปยังแต่ละเครื่องที่อยู่ในกลุ่มนะครับ เพื่อทำการเล่นเสียงพร้อมกัน และสามารถเล่นประสานกันได้อย่างถูกต้องครับ อ่ะครับ เราจะมาพูดถึงการทำงานของแอปพลิเคชันนะครับ โดยการทำงานของแอปพลิเคชันครับ เราก็จะมีหน้าแรกที่เอาไว้ใช้ล็อกอินนะครับ โดยผู้ที่ต้องการเข้าสู่กลุ่มการเล่นครับ ก็จะมาที่หน้านี้เพื่อเลือกกลุ่มการเล่นที่จะเล่น แล้วก็ทำการล็อกอินครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่มีกลุ่มการเล่นก็สามารถทำการสร้างกลุ่มได้ โดยการกดปุ่ม New นะครับ เมื่อกดปุ่ม New แล้วก็จะเข้าสู่หน้าจอการสร้างกลุ่มนะครับ ก็จะมีข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ที่ให้กรอกนะครับ ดังที่แสดงไว้ในจอ จากนั้นเมื่อผู้เล่นทำการสร้างกลุ่มเรียบร้อย หรือทำการเลือกกลุ่มการเล่น แล้วก็จะมีหน้าจอที่เลือกเสียงเครื่องดนตรีที่ต้องการจะเล่นนะครับ โดยเมื่อเลือกไปก็จะเข้าไปสู่หน้าจอตามที่เราเลือก อันได้แก่หน้าจอการเล่นแบบเปียโน หรือหน้าจอการเล่นแบบปุ่มกลองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นหน้าจอที่เอาไว้ใช้เล่นดนตรีตามแต่ละประเภทที่เราเลือกนะครับ และเมื่อเข้าสู่หน้าจอการเล่นก็จะสามารถเล่นดนตรีกันไปได้ โดยหากไม่พอใจหรือต้องการปรับเปลี่ยนเสียงที่เราได้ยินนะครับ เราก็สามารถทำการ ไปที่ยังหน้าจอมิกเซอร์ซึ่งเป็นหน้าจอการปรับเสียง ที่เราได้ยินนะครับ โดยจะมีการปรับเสียงของเครื่องดนตรีอื่นที่เล่นร่วมกับเรา หรือเครื่องดนตรีของเรานะครับ สามารถปรับเสียงระดับเสียงหรือตำแหน่งเสียงที่ได้ยิน เพื่อให้เกิดการสมดุลกันของเสียงที่เราต้องการครับ ครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงเทคนิคที่เราใช้ในแอปพลิเคชันครับ เราได้ใช้เทคนิคต่างๆ ในการทำงาน เช่น เทคนิคที่ชื่อว่า Network Service Discovery ครับ ซึ่งใช้ในการจัดการสร้างค้นหาหรือจัดการกลุ่มทั่วไปต่างๆนะครับ แล้วก็เราใช้ในการส่งข้อมูล เราจะใช้การส่งข้อมูลแบบ ยู ดี พี ในการส่งข้อมูลการเล่นต่างๆครับ โดยเราจะมีเทคนิคในการแปลงข้อมูลการเล่น เพื่อให้นำไปเลือกเล่นไฟล์เสียงที่เราต้องการ หรือว่าไฟล์ มิดี้ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ ทางผู้จัดทำก็หวังไว้ว่าโครงงานนี้จะมีประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจนะครับ แล้วก็ทางผู้จัดทำก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนการทำโครงงานนี้มาโดยตลอดนะครับ ผู้จัดทำก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ